สวัสดีครับปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เรา มาชมที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่ทางเจ้าของเนี่ยพัฒนาเพื่อทำโครงการไประดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่แปลงนี้ต้องบอกว่าขอขายยกโครงการนะครับ เป็นทำเลที่อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์นะครับ ระยะห่างจากมอเตอร์เวย์เนี่ยประมาณสัก 5 กิโล ระยะห่างจากตัวถนนเส้นธนรัตน์นะครับก็อยู่ประมาณสัก 4 กิโลนะครับวิวที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นวิว 360 องศา ที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าเขาตั้งอยู่กลางหุบเขาครับแล้วก็ take view 360 องศานะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงซึ่งพัฒนาไประดับหนึ่งแล้วนะครับ แบ่งแปลงไว้ทั้งหมด 15 แปลง มีถนนเข้านะครับ มีการตั้งแชมเปญน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ มีการต่อน้ำเข้าแปลง ก็คือมีการปรับภูมิทัศน์ไปค่อนข้างดีนะครับ มีทั้งการปลูกต้นสนนะครับ ไว้ในแปลงทุกแปลงก็แปลงหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก 2-3 ต้นนะครับ ตัวที่ดินทั้งหมดเนี่ยเนื้อที่ 15 ไร่นะครับ ก็แบ่งออกมาเป็น 15 แปลง นะครับ ตาม layout ที่โชว์เลยนะครับ ติดถนนนะครับ ตัวที่ดินก็ติดถนน เส้นภูหินสวยนะครับ เรามาดูระยะนะครับ ระยะจากตัวแปลงที่ดินเนี่ยไปหาถนนมอเตอร์เวย์ประมาณสัก 5 กิโลนะครับ แล้วก็ระยะจากตัวที่ดินเนี่ยมาหาถนนเส้นธนรัตน์นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 4 กิโล การเดินทางก็อยู่ประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับ ในแปลงเนี่ยเดินระบบน้ำนะครับทำถนนไว้เรียบร้อยนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้ในระดับหนึ่ง แต่แปลงนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าของขอขายทั้งโครงการเนื้อที่ประมาณสัก 15 ไร่กว่าๆนะครับ ก็บวกถนนประมาณสัก 16 ไร่นะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูราคาได้ที่ใต้คลิปนะครับ ต้องบอกว่าใครที่ต้องการที่ดินกลางหุบเขานะครับวิว 360 องศา แปลงนี้ก็เหมาะอีกแปลงหนึ่งนะครับเขาอยู่ในทำเลที่ เข้าง่ายออกสะดวกนะครับ ก็เดินทางไม่ไกลจาก จุดลงของมอเตอร์เวย์นะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดิน เพื่อพัฒนาโครงการเพื่อทำพูลวิลล่านะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งเหมาะมากนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตัวที่ดินแบ่งแปลงไว้ แบ่งโฉนดไว้เรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะพัฒนาต่อได้เลยนะครับ สนใจยังไงก็ ลองเข้ามาชมนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ เรื่องราคาก็ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ยังต่อรองราคากันได้อยู่นะครับ สนใจลงพื้นที่นะครับ สามารถติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์มาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ เรายินดีที่จะพาชม เรายินดีที่จะพาทัวร์ที่ดินในสวนเขาใหญ่นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดแปลงใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไปนะครับ EP นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ